สวัสดีค่ะ EP 8 นะคะ ทุกๆ EP มักจะมีการต่อเนื่องกันนะคะ EP 8 เนี่ยครูชัญญาอยากจะพูดถึงในเรื่องของการให้ ที่แท้จริงแล้วมันมีความสุขยังไง ก็ตรงนี้ก็ได้จากอาจารย์อีกค่ะ เพราะว่าอาจารย์ท่านไม่ได้สอนไม่ได้พูดเป็นคำพูดนะคะ แต่ด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาท่านอาจารย์ไลฟ์อ่ะบางทีท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขเนี่ยชอบไลฟ์ตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามซึ่งคนที่เป็น ลูกศิษย์ประจำหรือคนดูคนฟังประจำนี่ก็คือคุณชัญญานี่แหละไม่ว่าจะตีหนึ่งตีสามบางทีก็มีคุณชัญญาคนเดียวอะไรเงี้ยไม่ว่าจะคนหนึ่งคนสามคนหรือคือใครจะฟังหรือไม่อ่ะคือท่านอาจารย์ไม่ได้สนใจเลยแต่มันเหมือนอาจารย์แค่ ฉันอยากให้อยากให้อยากให้อยากช่วยอยากให้ผู้คน มันก็ทำให้เราอ่ะเก็บเอาตรงนั้นนะคะมานั่งคิดไตร่ตรองว่า เฮ้ยคืออาจารย์อะ อาจารย์ทำมาเนิ่นนานนานมากแล้วก็อาจารย์ไม่เคยสนใจเลยว่ายอดไลค์ยอดคนดู feedback จะกลับมายังไง ซึ่งตรงนี้เราก็มาตกผลึกกับตัวเองอะค่ะแล้วก็มันเป็นจุดกำเนิดของการที่ เรามาใช้กับชีวิตประจำวันค่ะว่าวันหนึ่ง พอเราทำอะไรไปเนี่ยเราคิดอย่างเดียวแค่ว่าอย่างเช่นการให้โดยเฉพาะการให้นี่สำคัญพอจะให้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยข้างในเราอ่ะมันจะเต็มร้อยถ้าเราไม่คาดหวังอย่างอาจารย์นี่ไม่คาดหวังเลยไม่คาดหวังอะไรเลยเราก็เลยกลายเป็นคนที่ซึมซับตรงนี้มาแล้วเป็นจุดกำเนิดของที่ว่าเวลาเราอ่ะจะลงอะไรบางอย่างอย่างเช่นคำคมคำสอนชีวิตดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ครูชัญญาก็กลายเป็นคนที่แบบไม่ได้สนใจยอดไลค์ไม่ได้สนใจคนดูไม่ได้สนใจอะไรเลยแค่เรารู้สึกว่า แค่เราจะหลดปากกาจะหลดคำพิมพ์บนหน้าเฟซหรือแค่ได้เนี่ยกำลังลงมือทำคลิปเนี่ยคือพลังงานความสุขมันมาแล้วค่ะแล้วรู้แล้วความสุขอ่ะมันก็ คือรู้ว่ามันคือความสุขมันมีพลังที่แบบ มันปิติมัน ต้องเจอด้วยตัวเองนะคะแล้วจะรู้ว่าเวลาที่เราให้อย่างแท้จริงเนี่ยมันมีความสุขมันมีความสุขที่แท้จริงจริงๆโดยที่เราไม่ต้องคาดหวังใดๆเลยและชัญญาก็เลยกลายเป็นคนที่ ไม่ได้สนใจในเรื่องของการที่ให้แล้วจะต้องได้รับกลับคืนมา มันก็เลยทำให้เราอะ เมื่อเราไม่คาดหวัง เราก็จะไม่บ่นกล่าวไม่อะไรอะ ไม่มานั่งเรียกร้องกับผู้คนไม่มานั่ง ไม่คาดหวังเอาง่ายๆคือไม่คาดหวังก็จะทำให้เราไม่ทุกข์ใช่ไหมคะ เรารู้อย่างเดียวว่าโอเคสิ่งที่เราให้พอให้ปุ๊บเนี่ยแค่คิดจะให้มีความสุขแล้วแล้วพอกำลังให้นี่ก็ยิ่งมีความสุขกว่าเพราะฉะนั้นพอให้ปุ๊บเนี่ยไม่นะวันใดวันหนึ่งในการให้ของเราตรงเนี้ย เราเชื่อว่ามันมีประโยชน์ต่อผู้คนแต่ เราจะรับรู้หรือไม่ อันนั้นก็คือไม่ใช่สาระสำคัญเช่นกันนะคะ ว่าคนที่นำไปใช้หรือคนที่ไปเป็นประโยชน์กับเขาอะก็ไม่ใช่สาระสำคัญสำหรับครูชัญญาเหมือนกัน สาระสำคัญคือได้ให้แล้วมันมีความสุขจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนลองดูนะ ว่าเวลาการที่คนเราคนหนึ่งแค่คำว่าให้ให้จากหัวใจอะมันมีพลังงานความสุขมากแค่ไหนแล้วมันจะทำให้เราอะกลายเป็นคนที่มีความสุขได้ง่ายขึ้น แล้วก็เลิกคาดหวังจากคนอื่นว่าให้แล้วต้องได้ให้แล้วต้องนู่นต้องนี่นะคะ อันนี้ก็ฝากเรื่องการให้เอาไว้กันแล้วกันนะคะสำหรับ EP นี้ เดี๋ยวไว้พบกับ EP ต่อไปนะคะ